ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เมนูนี้เห็ดทอดซอสมะขามครับ
ค่ะ
นี่มีผสมเห็ดนางฟ้า แป้งข้าวเจ้า
ครับ
แป้งสาลี
อือฮึ
งาดำ งาขาว พริกไทย น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำมะขาม
อือฮึ
เห็ดเจียว
มาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มเลย โอเคอย่างแรกใส่แป้ง
สองอย่างเลยหรือเปล่า
ข้าวเจ้ากับแป้งสาลีหมดเลย
หมดเลยเหรอ
นิดนึง
เสร็จแล้วก็
เอามาเลยคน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 
งาใช่ไหม
คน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 
อ๋อเดี๋ยวก่อนใส่น้ำก่อน
น้ำมี่มาเลยคนให้มันเข้ากัน
เข้ากัน
ประมาณนี้
ต่อเลยนะ
โอเคมา
งาดำ
งาซำพลิกด้านกลับเลยมา
แล้วก็งาขาว ทำไมอะแพทงาดำกับงาขาวแตกต่างกันไงอะครับ
พี่ป๊อกทำไมถึงถามอย่างนี้ อย่างนี้เป็นแม่ครัวไม่ได้ไงงาดำมันก็ต้องเป็นสีดำงาขาวก็ต้องเป็นสีขาว
อ้าว
งาดำอะไรเป็นสีแดงล่ะครับ
พริกไทย
นี่เกลือครับ
ไอ้เกลือโอ้
โอ้โหผิดครั้งที่สองแล้วครับ
sorry sorry ค่ะ
sorry ครับฟีบ
พริกไทย
โอเคมาเลยซีอิ๊วขาวปรุงรสนะครับแล้วก็ซอสถั่วเหลือง
ซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ซอส ปรุงรส
มันไม่เหมือนกันนะนี่มันคือซอสถั่วเหลืองเห็นไหม แต่มันก็ปรุงรสเหมือนกัน
ใช่ ไอ้ขอโท
อุ๊ย โอ้โหพี่ป๊อกยิงปืนได้อันดับหนึ่งเลย
ษ แหมนิดเดียวเองพะน่ะ
นิดนึง
ตั้งน้ำมันเลยนะคะ
โอเคครับ มันก็จะเอาเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางลมนะคะผมมาชุบกับแป้งเสร็จแล้วก็ลงทอด
ครับ
เห็นไหมมันเนียนมากๆเนียนกว่าหน้าพี่ป๊อกอีก
ยังเลย น้ำมันร้อนนะคะแพ
ใช่แล้วนี่ก็
ท มา
เนียนยิ่งกว่าหน้าพี่ป๊อกแล้วก็ลงทอด
ไม่ต้อง <laughs> มาชุบกันนะคะงั้นพี่ป๊อกใส่นะ
อือหือ โอ๊ย
ชุม
พี่ป๊อกอร่อยเลย Oh my god Oh my goodness
My goodness
อะไร
Oh my goodness
ได้หรือยัง
นิดนึง
ยัง
น้องๆที่บ้านคะถ้าเผื่อเวลาทอดของที่มีน้ำมันเยอะอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันมันร้อนเนี่ย วานให้ใครที่บ้านช่วยก็ได้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่เลี้ยงก็ได้ค่ะนะคะเพราะว่าทอดเองเนี่ยเดี๋ยวอันตรายนะคะ
ใช่ครับ
ระวังน้ำมันลวก
โอเคแล้ว
ยัง
สำหรับพี่ป๊อกพี่ป๊อกต้องกินดิบๆเอาพี่ป๊อกเป็นคนใจดิบ
พี่ป๊อกเป็นปอบพี่ป๊อกชอบของดิบ
ของดิบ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 
ใส่จานที่ซับน้ำมันไว้ก่อนนะคะ พอเราเอาชิ้นสุดท้ายขึ้นนะคะแล้วเราก็ดับไฟ
นี่โอเคเสร็จแล้วซับน้ำมันเสร็จแล้วเอาไปพักก่อนนะครับ
พักไว้ก่อน ค่ะ
ทำน้ำซอสกันเลยตอนนี้
ใส่น้ำนิดนึง
ตืด
แล้วก็
พี่ป๊อกเปลี่ยนใจง่าย ใส่เข้าไปกี่ช้อนดีสีเท้ากับไอ้จืดหนึ่งติ๋ง
คนให้น้ำตาลละลาย
จิ้ม ลงไป ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ จึงหนึ่ง อึ๊บ โอเค
ครับ
ซอส
มีเปรี้ยวมีหวานแล้วใส่อะไรอีกครับ
มีเค็มด้วยซีอิ๊วขาว ปรุงรส โอเคไม่ยอมปิด แล้วเคี่ยวให้มันเหนียวหนืดเลยนะครับผม อร่อยมาก
จริงเหรอสามรสนะคะ
นี่นะคะเห็ดนี้สำหรับนักข่าวหัวเห็ด
ราดเลยก็ได้ครับ
ถ้าทำอย่างนี้
จริงเหรอมันจะสวยเหรอ
มันในอารมณ์พี่ป๊อกแล้วถ้าราดอย่างนั้นมันไม่ใช่ประเด็นเลยที่เราต้องราดใช่
จริงเหรอ มันไม่ใช่ประเด็นเลยเหรอ
ใช่ ที่ไปทำอย่างนี้มันก็กำลังมันในอารมณ์มากๆ
เย้เสร็จแล้ว
หนึ่งหยดที่หกลงไป
อันนี้นี่
อย่าลืมเป็นเด็ดขาดต้องอันนี้ก่อนอันนี้เนี่ย
<laughs> อย่าลืมเป็นเด็ดขาด โรยเห็ดเจียวลงไป
มันไม่ยอมลง เสร็จแล้วครับผมเห็ดทอดซอสมะขามนี่
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกัน